เอาละนะครับวันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าที่รู้คือ เหมือน Roblox จะเว็บล่มหรืออะไรสักอย่างนะครับตอนนี้เพราะว่าช่วงประมาณ3 โมงนี้แหละ Roblox มันจะเว็บล่มหรืออะไรสักอย่าง บอกว่าแบบ นี่หน้าปก map ทุก map หลายๆคนเขาเป็นอย่างนี้กันเยอะเลยนะ ถ้าไปดูไลฟ์สดใน TikTok มานี่ หน้าปก map มันก็จะเป็นรูปแบบเอกสารอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอไปเข้า map ใดสัก map หนึ่ง อย่างเช่นผมจะเลือกเป็น map เบาๆ อย่าง Brookhaven นะครับ นี่แล้วอะไรจะให้สังเกต ปกติ Plants vs Brainrot ก็จะมีคนเล่นประมาณเยอะอยู่ แต่ตอนนี้คนเล่นมีเพียงแค่200,000กว่าคนนะ รวมถึง map อย่าง ขอต้องหาแป๊บนึงครับ map อย่าง Ninety Nine Nights หรือว่า 99 คืนในป่า ก็เหลือคนเล่นเพียงแค่200,000คนแท้ที่ความจริง map นี้คนเล่นเยอะมากๆเลยนะ มันคนเล่นแตะล้านได้เลยนะครับต่อวัน แต่ตอนนี้กลับเหลือแค่200,000แล้วก็ map Brookhaven ที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้หาแป๊บหนึ่งครับ ก็คนเล่นลดลงมายังไม่แตะแสนไม่เหลือไม่แตะแสนนะครับ Blox Fruits เหลือแค่40,000เพราะซึ่งความจริงควรจะใกล้แตะแสนหรือว่าแตะ Grow a Garden เอาจริงก็เหลือน้อยแต่เดิมอยู่แล้ว เท่าที่สังเกตมาก็คือ map หลายๆ map ตอนนี้ คนเล่นลดลงไปประมาณ50หรือไม่ก็60%เลยนะ เอ้ยเหมือนจะเห็น Brookhaven แล้วแบบอันนี้ Brookhaven นี่ Brookhaven ความจริงคนเล่นไป200,000 500,000กว่านะเวลาปกติอะ แต่ตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่70,000คนเท่านั้นครับ แล้วก็ทุกคนกลายเป็น noob กันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดู ทุกคนกลายเป็น noob หมดเลยไม่มีใคร แต่ไม่รู้นะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ Roblox เขาแก้ไขกันยัง ดู แต่เขาก็ยังไม่น่าจะแก้ไขอ๋อนี่ไง หมวกเริ่มกลับมาแล้ว แต่ผมมาซ้อนทับใครนะ หรือว่าทุกอย่างโอเคยังไม่หาย ตรงนู้นยังเป็น noob กันอยู่ แต่เหมือนผมจะเริ่มมีหมวกแล้ว เนี่ยทุกคนเนี่ยมันกลายเป็น noob กัน หลายส่วนเลยกลายเป็น noob ส่วนหลายส่วนก็ยังคง เป็น character ตัวเองอยู่ แต่นี่เป็น noob กันเต็มเลยนะจริงๆอะ นั่นก็ noob คือเมื่อกี้ผมก็เล่น Forsaken กับเพื่อนเซิร์ฟวีมานั่งตีกันใน Forsaken เซิร์ฟวี แต่มันสังเกตอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเข้าไปตรงล็อบบี้หลังจากตีกันเสร็จ ช่วงนั้นมันเป็น noob อยู่ดีก็กลายเป็น noob กัน ก็แบบไม่ได้เอะใจอะไรก็แค่เกม bug แต่แบบพอเริ่มรู้สึกออกเกมมาปุ๊บ เห็นว่า map ทุก map ก็เป็นแบบรูปเอกสารแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าค่อนข้างแปลก แต่ว่า พอลองเข้ามาดูใน map ปุ๊บก็เจอว่าทุกคนตอนนี้กลายเป็น noob กันหมดเลยมันมีแค่บางส่วนที่ไม่ได้เป็น noob ซึ่งแน่นอนว่า เว็บ Roblox เหมือนจะล่มหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ใช้ทายว่าเว็บ Roblox น่าจะล่มแหละ เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วนะ ที่แบบคนทั้ง Roblox ตอนนั้นมันเคยมีอยู่เหตุการณ์ที่คนทั้ง Roblox อะกลายเป็น noob กันหมดทั้ง Roblox เลยไม่ว่าจะอยู่ map อะไร ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่ว่ามันก็ตอนนี้เหมือนจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะนะ แถมคราวนี้คนเหมือนประมาณ 50% ของหลายๆ map ก็ลดลงไปเลยนะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนกัน ซึ่งมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เล่น Forsaken อยู่ด้วยกันตอนนั้นในเซิร์ฟวีอะ ซึ่งเพื่อนคนนั้นตอนนี้มันเข้ารหัสไม่ได้อะนะ มันไม่สามารถเข้ารหัสของตัวเองได้เลย ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมมันเข้ารหัสตัวเองไม่ได้ ซึ่งหลายๆคนก็น่าเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะดูจากไม่มีหลายคนเลยที่เล่น Roblox ไม่ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Roblox เป็นไร ก็แค่มาลองลงคลิปพูดดูแล้วก็จะลองถามดูด้วยว่า มีใครเป็นแบบนี้บ้าง มีใครได้เป็นงี้บ้างในช่วงเวลาประมาณ3 โมงกว่าๆนี่แหละ ในช่วงเวลา3 โมงนี่แหละ มีใครเป็นบ้างก็ลอง ทักมาบอกกันนะครับ ไม่สิ ต้องเรียกว่าคอมเมนต์ แล้วก็ยังมีเหมือนจะมีคนยังมีอารมณ์เล่นเกมอยู่ก็ไม่อันนั้นป้ายตั้งนานแล้ว ก็เซิร์ฟ Roblox น่าจะเป็นล่มเหมือนคราวก่อนๆนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้อัดคลิปไง ก็เลยอ่ะหาโอกาสมาอัดคลิปด้วย ไม่ใช่หรอก ซึ่งอาจจะพูดมากนิดนึงครับผม ก็แค่นี้แหละ แค่มาหาคลิปลงเฉยๆแล้วก็บอกด้วยว่าทุกคนแม่งกลายเป็น noob หมดเลย เอาอะไรปิดคลิปละ